สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในที่สุดคำตอบก็ปรากฏต่อชาวโลกสักทีนะครับ ว่าที่จริงแล้วตู้เย็นเนี่ยก็คือผู้ชายครับ เอาละถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการตรวจเพศ หรือว่ามีใบรับรองแพทย์อะไรนะครับ แต่ด้วยคำตอบที่สมาคมเวียดนามมอบให้เนี่ย ตอนนี้มันก็ชัดซะยิ่งกว่าชัดซะอีกนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปว่าคำตอบเรื่องตู้เย็นจะมาหรือไม่มารายการชิงแชมป์โลกเนี่ยให้รอดูหลังจากจบแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างเวียดนามกับเคนยาใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็ได้คำตอบมาก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มซะอีก เพราะล่าสุดนะครับ ก่อนที่เวียดนามจะลงอุ่นเครื่องกับเคนยาเนี่ยก็มีรายงานด่วนเข้ามานะครับ ซึ่งสื่อของเวียดนามที่มีชื่อว่า เอส จี จี พี เนี่ยเขาได้รายงานว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับจะมีนักกีฬาแค่ สิบสาม คน ที่จะเดินทางมาแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยแจ้งว่าจะไม่มาเข้าร่วมการแข่งขันครับ เนื่องจากอะไรครับ เหตุผลทางครอบครัว และทีมผู้ฝึกสอนนะครับก็เคารพการตัดสินใจของนักกีฬา ก่อนที่เขาจะกล่าวเสริมว่านายเลตีเจืองเนี่ยที่เป็นเลขาสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับเขาได้กล่าวว่าเราได้รับรายงานจากทีมผู้ฝึกสอนนะครับเกี่ยวกับกรณีที่มีบุคคลขอไม่เดินทางเข้าประเทศไทย เนื่องจากเหตุผลทางครอบครัว นี่จึงเป็นเหตุสุดวิสัย ซึ่งเราเคารพการตัดสินใจของนักกีฬา และเราขอยืนยันว่าบิดเตียนจะยังเป็นสมาชิกคนสำคัญเสมอ และเรายินดีต้อนรับการกลับมาของเธอ เพื่อร่วมทีมชาติในอนาคตเมื่อเธอพร้อม สรุปก็คือหลังจากที่เวียดนามประเมินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดมาแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ตู้เย็นเนี่ยไม่น่าจะรอดจากการโดนจับตรวจเพศ และถ้าโดนจับตรวจ ผลการตรวจนะครับยังไงซะมันก็ออกมาเป็นผู้ชายแน่นอน ซึ่งผลกระทบที่จะตามมาเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่การแบนตู้เย็นตลอดชีวิตนะครับ ส่วนระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลก อันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง สมมุตินะครับถ้าเกิดว่ามาตรวจเพศหลังจากที่เวียดนามแข่งรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว แน่นอนครับทีมเวียดนามเนี่ยจะโดนปรับแพ้ทั้งหมด คือเอาจริงๆนะครับเผลอๆมาโดนตรวจก่อนเนี่ยทีมเวียดนามก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์จากการแข่งขันอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านเข้าถึงรอบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าโกงมานั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะได้กี่แชมป์มาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะได้มากี่คะแนนก่อนหน้านี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะหายไปหมด และเผลอๆนะครับอาจจะโดนหักแต้มเพิ่ม ส่วนโทษแบนทีมชาติ อันนี้เนี่ยก็โดนจับไปคูณกับกรณีของตู้แช่ที่รออยู่แน่นอนครับ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยเผลอๆนะฮะเวียดนามเนี่ยอาจจะโดนแบนทุกชุดอย่างต่ำๆนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะ สองถึงห้า ปี ทีนี้พอข่าวเรื่องของตู้เย็นถอนตัวนะครับ มันถูกเผยแพร่ไปในเวียดนามเนี่ย มันก็เกิดกระแสตีกลับครับ ซัดกลับไปหาตู้เย็นทันที คือขนาดเพจที่เคยอวยตู้เย็นนะครับ ก็ยังหันกลับมาซัดตู้เย็น อย่างโพสต์นี้นะครับ เขาบอกว่า คุณอาจยังจำได้ คุณฮุยเอินเคยขอให้บีเตียนตรวจเพศ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองห้าหกหก ฮุยเอินผู้จัดการทีม ซี แอล บี ได้แสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับบิตเตียน ต้องมีการตรวจเพศเพื่อขจัดข้อสงสัยในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามขจัดข้อสงสัยในระดับนานาชาตินับตั้งแต่นั้นมาเรื่องเพศของบิดเตียนก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงทั้งในแวดวงวอลเลย์บอลเวียดนามและแวดวงนานาชาติล่าสุดบิดเตียนทำไปได้ถึง สี่สิบห้า คะแนนช่วยทีมเวียดนามเอาชนะไทยได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทำให้ประเด็นนี้มันยิ่งเด่นชัดมากขึ้นไปอีก อันนี้ก็คือข้อความที่เขาได้ลงระบุเอาไว้ในโพสต์นะครับคือจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับไทยโว้ยคือไทยเราเนี่ยโวยวายมาตั้งนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสมาคมของเราหรือแม้กระทั่ง AVC เนี่ยมันไม่ขยับเองและเพราะว่าเวียดนามนะฮะโกงมาตั้งนานแล้วจนตอนนี้นะครับทุกประเทศเนี่ยต่างก็เอือมระอาและไม่ใช่แค่ตู้เย็นเท่านั้นไงเวียดนามเนี่ยมันยังมีตู้แช่อีกแล้วในอนาคตมันจะมีอีกกี่ตู้หรือมีอีกกี่คอนเทนเนอร์อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับอ่ะกลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับทีนี้พอข่าวเรื่องของตู้เย็นถอนตัวนะครับเพื่อหนีการตรวจเพศเนี่ยมันกลายเป็นกระแสในเวียดนามนะครับก็มีนักข่าวเวียดนามครับไปถามโค้ชเหงียนตวนเกียรติของเวียดนามซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเมื่อเช้าบิดเตียนนะครับได้ยื่นคำร้องต่อทีมผู้ฝึกสอนเพื่อขอถอนตัวจากทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเราได้รายงานเรื่องนี้ไปยังสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามแล้วผมกับทีมงานทุกคนต่างตกใจกับการตัดสินใจของบิดเตียนแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ถอนตัวด้วยเหตุผลส่วนตัวดังนั้นทีมงานทุกคนเนี่ยจึงเคารพการตัดสินใจของเธอซึ่งการตัดสินใจอย่างกระทันหันของเธอจะส่งผลกระทบต่อทีมอย่างแน่นอนเพราะเธอเป็นเสาหลักของทีมจนถึงตอนนี้ผมได้สร้างทีมด้วยสไตล์การเล่นแบบหมู่แต่การมีบิดเตียนย่อมดีต่อทีมแต่ทีมโค้ชก็มีแผนสำรองเอาไว้แล้วดังนั้นจึงไม่กระทบกับทีมมากนักเรายังคงมุ่งมั่นตามแผนและเป้าหมายที่วางไว้นี่ก็คือคำพูดที่เหงียนตวนเกียรติเนี่ยบอกกับสื่อนะครับซึ่งสิ่งที่ผมหาก็คืออันที่แกบอกว่าหลังจากที่ตู้เย็นมาบอกกับทีมงานนะครับว่าจะขอถอนตัวผมกับทีมงานเนี่ยต่างตกใจ โอ้โหโค้ชเหงียนครับนัดที่อุ่นกับสเปนเนี่ยโค้ชเผยไตออกไปแล้วนะครับเผยไตยังไงครับก้อยหกคนแรกที่ลงตบกับสเปนนะครับไม่ว่าจะทั้งเซตหนึ่งหรือเซตสองเนี่ยมันไม่มีตู้เย็นครับดูก็รู้ฮะว่าโค้ชเนี่ยลองแผนโดยที่ไม่มีตู้เย็นอยู่แล้วฉะนั้นโค้ชกับทีมงานเนี่ยจะตกใจอะไรครับอ่ะแต่เรื่องที่โค้ชเหงียนตวนเกียรติบอกนะครับมันยังไม่จบฮะต่อมาครับแกได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกนะครับซึ่งมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเรื่องซีเกมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยซึ่งแกบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะฮะอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้ผู้เล่นที่ลงทะเบียนไปแล้วแค่สิบสี่คน อันนี้นอกรอบนะครับก็คือเวียดนามนะฮะเป็นทีมเดียวครับที่ส่งรายชื่อมาครบแค่สิบสี่คนโดยที่ไม่มีรายชื่อของตัวสำรองทีนี้พอตู้เย็นถอนตัวใช่ไหมครับเวียดนามเนี่ยก็เลยไม่มีตัวสำรองให้ขยับเข้ามาเติมนั่นเอง อ่ะแล้วแกก็บอกต่อว่าทีมงานนะครับมีแผนสำรองในกรณีที่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งขาดหายไปอยู่แล้วดังนั้นแม้ว่าเราจะประหลาดใจเกี่ยวกับการตัดสินใจของบิดเตียนแต่เราก็ยังต้องรักษาเสถียรภาพของทีมตั้งแต่สภาพจิตใจของผู้เล่นที่เหลือไปจนถึงแผนการเล่นสำหรับการแข่งขันในแต่ละนัดที่จะมาถึงทีนี้ฮะมาถึงท่อนสำคัญนะครับ แม้จะน่าเสียดายที่เราไม่มีตัวตีที่แข็งแกร่งอย่างบิดเวียน แต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามยังคงมีกลยุทธ์มากมายในการแข่งขันระดับโลก และแม้กระทั่งในกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม จากประโยคสุดท้ายนี้นะครับ มันบอกอะไรแล้วครับ มันบอกค่อนข้างชัดเจนเลยฮะ ว่าเวียดนามเนี่ยจะไม่ส่งตู้เย็นมาแข่งซีเกมนั่นเอง คืออนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้นะฮะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเวียดนามเนี่ยขอเอาตัวรอดไปก่อน เพราะว่าทั้งรายการชิงแชมป์โลกและรายการซีเกมนะครับ ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพทั้งสองรายการเนี่ย อันนี้เนี่ยจะมีการตรวจเพศแน่นอน ส่วนอนาคตเวียดนามบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ ผมว่าเวียดนามเนี่ยน่าจะรู้ตัวนานแล้วครับ ว่าตู้เย็นเนี่ยเป็นผู้ชาย และทางออกที่ดีที่สุดของเวียดนามตอนนี้ก็คือการทำแบบนี้นะครับ ก็คือตู้เย็นเนี่ยไม่ต้องประกาศเลิกเล่นนะครับ เพราะถ้าประกาศเลิกเล่นปุ๊บ มันก็เหมือนเวียดนามเนี่ยยอมรับซะเอง ซึ่งทางออกที่ดีที่สุดของเวียดนามตอนนี้ก็คือแบบนี้แหละครับ นั่นก็คือให้ตู้เย็นเนี่ยถอนตัวไปซะ ส่วนที่เวียดนามนะฮะก็ตีหน้ามึนเล่นกันต่อไปครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ตู้เย็นเนี่ยถอนตัว เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยเคยก่อคดีแบบนี้เอาไว้เยอะเลยครับ มีทั้งคดีปฏิเสธทุนไปเรียนอเมริกา การหนีตรวจเพศในเวียดนาม ในสมัยที่กระแสตรวจเพศในระดับสโมสรของเวียดนามนะครับกำลังร้อนแรง แล้วก็ไม่มาแข่งซีเกมตอนปี สองพันสิบเก้า และปฏิเสธข้อเสนอไปเล่นสโมสรต่างประเทศ ล่าสุดก็มาถอนตัวจากการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก และจะถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมปี สองพันยี่สิบห้า อีก และที่ผมบอกว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดของเวียดนามนั่นก็เพราะว่าการที่ตู้เย็นถอนตัวนะครับหนึ่งก็คือตู้เย็นเนี่ยจะไม่โดนตรวจเพศ พอตู้เย็นไม่โดนตรวจเพศก็นำมาซึ่งข้อสองครับ นั่นก็คือเวียดนามเนี่ยจะไม่โดนลงโทษอะไรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนตัดสิทธิ์จากรายการแข่งขันชิงแชมป์โลก โดนตัดแต้ม โดนริบแชมป์ หรือว่าโดนแบน พูดง่ายๆ เป็นทางออกที่ที่สุดสำหรับเวียดนามตอนนี้จริงๆ แต่การที่ตู้เย็นถอนตัวนะครับ มันก็เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ไปแล้วนะครับ ว่าตู้เย็นเนี่ยเป็นผู้ชาย เพราะถ้าตู้เย็นเป็นผู้หญิงจริง ตามที่สมาคมเวียดนามยืนยัน หรือตามที่กองอวยของเวียดนามบอก ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ตู้เย็นเนี่ยก็ต้องกล้ามาและเข้ารับการตรวจซะ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับ ถึงแม้ว่าตู้เย็นเนี่ยจะยังไม่ถูกตรวจ แต่โลกได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้วครับ และล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ ตู้เย็นเนี่ยก็ได้ออกมาพูดแล้วครับ ซึ่งคำพูดของตู้เย็นจะมีอะไรบ้าง เรามาฟังกัน ตู้เย็นบอกว่า สวัสดีทุกคน ก่อนอื่นเลย ตู้เย็นขอขอบคุณแฟนๆ ที่ติดตามร่วมทางและสนับสนุนตู้เย็น รวมไปถึงสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมาโดยตลอด ความสำเร็จในการคว้าแชมป์เลกสองของรายการซีวีลีกเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความพยายามอย่างไม่ลดละ และมันคือความฝันที่เป็นจริง ชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหนือไทย จะเป็นความทรงจำที่งดงามที่สุดในอาชีพของเตียน วันนี้เตียนขอประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกที่จะมาถึง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เตียนได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว และได้รับความเคารพจากคณะผู้ฝึกสอนและสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม เหตุผลที่เตียนตัดสินใจเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะว่าขาดความมุ่งมั่นในการแข่งขัน แต่เป็นเพราะว่าข้อกำหนดใหม่ของ FIVB ที่เกี่ยวกับเงื่อนไขของนักกีฬาสำหรับเตียนกีฬาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการแข่งขันแต่ยังรวมไปถึงความเคารพและความยุติธรรมด้วยเตียนรู้สึกว่ากฎระเบียบเหล่านี้ไม่โปร่งใสและขาดความเป็นธรรมสำหรับนักกีฬาเตียนเชื่อว่านักกีฬาทุกคนควรเข้าสู่การแข่งขันในสภาพแวดล้อมที่เคารพและเท่าเทียมเพื่อปกป้องความซื่อสัตย์สุจริตและหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นต่อทีมเตียนจึงตัดสินใจถอนตัวเตียนจะใช้เวลานี้มุ่งเน้นไปที่การฝึกซ้อมและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคตเตียนเชื่อว่าด้วยการเตรียมตัวที่ดีที่สุดทีมเวียดนามจะยังคงแข่งขันได้อย่างเต็มกำลังและประสบความสำเร็จครั้งใหม่เตียนขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งเตียนหวังว่าทุกคนจะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมต่อไป เป็นไงฮะทุกคนฟังแล้วเกิดกี่เอ๊ะในใจครับคืออารมณ์ตู้เย็นเขาจะบอกว่าฉันเนี่ยอยากแข่งนะแต่อยากแข่งในสภาพแวดล้อมที่ใครก็ห้ามยุ่งกับฉันแต่ฉันเนี่ยซื่อสัตย์สุจริตนะฉะนั้นฉันถอนตัวดีกว่าคือฟังแล้วหัวจะปวดนะครับสรุปนะ ตู้เย็นอยากจะพูดอะไรเพื่อรักษาอาชีพของตัวเองเนี่ยก็พูดไปเลยครับเพราะว่ายังไงซะตอนนี้เวียดนามนะฮะก็เหมือนตายทั้งเป็นเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ทั่วโลกสงสัยเนี่ยมันชัดแล้วครับถึงแม้ตู้เย็นนะฮะจะหลบจากรายการชิงแชมป์โลกและรายการซีเกมในอนาคตมันก็แค่ซื้อเวลาผ่านไปแค่ปีนี้เท่านั้นนะครับและยิ่งทำตัวแบบนี้ไม่ว่าจะปีหน้าหรือปีไหนๆผมเชื่อนะครับว่าทั้งทาง AVC และ FIVB เนี่ยรอเตรียมเชือดตู้เย็นอยู่ดีเพียงแต่ว่าข้อดีของตอนนี้ก็คือบทลงโทษดาบสองของตู้แช่นะครับมันน่าจะออกมาก่อนทำให้บทลงโทษที่เวียดนามจะโดนเนี่ยมันจะไม่โดนรวบทั้งของตู้เย็นและตู้แช่ในคราวเดียวเพียงแต่ว่าการรอให้ดาบสองของตู้แช่ออกมาก่อนนะครับแล้วตู้เย็นค่อยมาโดนทีหลังเนี่ยบทลงโทษโดยรวมที่เวียดนามจะโดนนะครับมันจะเบากว่าซึ่งไม่แน่นะเผลอๆพอถึงปีหน้านะครับตู้เย็นเนี่ยอาจจะชิงประกาศเลิกเล่นก่อนก็ได้คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับแม้แต่กระแสในเวียดนามเนี่ยก็แทบจะไม่เอาตู้เย็นแล้วนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันฮะที่โดนทั่วโลกเนี่ยรุมประณามมาตั้งนานจนตอนนี้นะครับแม้แต่ติ่งของตู้เย็นเองเนี่ยก็ไม่รู้จะออกมาปกป้องตู้เย็นยังไงแล้วนะฮะสรุปง่ายๆก็คือการถอนตัวครั้งนี้ของตู้เย็นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการยอมรับแล้วฮะว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ก็ใช่ว่าอนาคตตู้เย็นจะรอดนะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูครับว่าบทต่อไปของเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ